ชลบุรีและเขาหลักนะครับ ติดอันดับจุดหมายปลายทางยอดนิยมในกลุ่มนักเดินทางของชาวญี่ปุ่น สนใจเดินทางมาเป็นเทื่อแรก และก็ขณะที่อโกด้านะครับ บอกว่าข้อมูลชาวญี่ปุ่นสนใจเที่ยวไทยหลายขึ้นครับ ตั้งแต่ต้นปีเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 60 ครับ บริษัทอโกด้าครับ ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มการเดินทางดิจิทัลจากสิงคโปร์นะครับ เปิดเผยข้อมูลการค้นหาก่อนถึงช่วงวันหยุดสัปดาห์ทองนะครับ หรือว่า Golden Week นี่แหละนะครับ บอกว่าชาวญี่ปุ่นสนใจเดินทางมาประเทศไทยหลายขึ้นเด้อคุณนิชา
ค่ะ
เฮ็ดให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ติดอันดับ 2 ของจุดหมายปลายทางต่างประเทศนะครับ ยอดนิยมในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะครับ โดยเป็นรองเกาหลีใต้ ประเทศไทยเป็นอันดับเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ติดอยู่ในอันดับ 3 นะครับ คือ 3 อันดับแรกของจุดหมายปลายทางต่อประเทศยอดนิยมในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น อีกทั้งนะครับยังถืกค้นหามากกว่าไต้หวันนะครับ ซึ่งติดอันดับ 3 สหรัฐติดอันดับ 4 แล้วก็เวียดนามติดอันดับ 5 นะครับ เฮาก็เตรียมตัว คอนนิจิวะไว้เลยนะครับเนาะ
นี่ เว้าภาษาญี่ปุ่นเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลเชิงลึกค่ะ เขาบอกว่าชาวญี่ปุ่นนิยมท่องเที่ยวไทยเพิ่มขึ้น 60% ในระหว่างเดือนมกราคมจนฮอดกลางมีนาคมของปี 2567 ปีนี้ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ เป็นสัญญาณว่าคนญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ ให้ความสนใจแหล่งท่องเที่ยวและวัฒนธรรมไทยเพิ่มหลายขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีหลายเมืองนะคะ บ่ว่าสิเป็นชลบุรี เขาหลัก ติดอันดับจุดหมายปลายทางยอดนิยมในกลุ่มนักเดินทางชาวญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนะคะ ขณะที่กรุงเทพฯ พัทยา เชียงใหม่ ภูเก็ต และก็เกาะสมุยรั้ง 5 อันดับแรก อันนี้เป็นผลสะท้อนมาจากการผลักดันนโยบายด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาลค่ะ ที่ต้องการพัฒนาประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยว ควบคู่ไปกับการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ที่ซอยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากนานาชาติ สนใจเดินทางเข้ามาเที่ยวไทยหลายขึ้น เป็นนโยบายที่นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก และก็ได้ลงพื้นที่นะคะ ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวในหลายพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ
ครับ
และก็พัฒนาในระบบคมนาคม บ่ว่าสิเป็นทางบก ทางราง ทางอากาศ ให้พร้อมสำหรับการรองรับการเดินทางของนักท่องเที่ยวแบบไร้รอยต่อด้วยจ้า
จ้า นะครับ ก็เตรียมตัวเว้าภาษาญี่ปุ่นไว้เลยนะครับเนาะ
こんにちは
こんにちは ありがとうございます มิซูมิซิ ไทรทัน อายิโนะโมโตะ
หลาย หลายโพด หลายโพด หลังๆ นี่เริ่มแปลกๆ นะคะ
ครับ